โห่เพลงสรรเสริญพระบารมีในคอนเสิร์ต Blackpink อ่าคอนเสิร์ต Blackpink ที่ประเทศไทยที่ผ่านมานะครับก็พอคอนเสิร์ตจบก็มีการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็มีคนโห่ก็มีหลายกระแสมาว่าทำไมโห่อ่ะโห่ทำไมไม่อายต่างชาติเขาบ้างเหรอก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสมานานแล้วเนาะที่แบบเอ่อดูหนังแล้วต้องยืนเพลงสรรเสริญแต่บางคนก็ไม่ยืนก็มีคนมาด่าอะไรแบบนี้ในความคิดผมนะในความคิดผมเรื่องเพลงสรรเสริญเลยคือเฉยๆอ่ะเออยืนก็ได้ไม่ยืนก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็ใครที่อยากยืนก็เรื่องของเขาบอกว่าใครที่ไม่อยากยืนก็เรื่องของมึง <laughs> ไม่เป็นไรสำหรับผมนะสถาบันหรือเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยเออมันก็ต่างคนต่างความคิดอ่ะเออใครชอบก็ทำใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทำแต่ปัญหามันเกิดจากอะไรเกิดจากเฮ้ยมึงไม่ชอบเหมือนกูอ่ะกูก็เลยไม่เอาอ๋อทั้งสองฝ่ายเลยนะผมไม่เข้าข้างใครนะคืออ้าวไอ้นั่นร้องไอ้นี่ไม่ร้องไอ้ฝ่ายร้องด่าไอ้คนไม่ร้องไอ้คนไม่ร้องก็บอกว่าเฮ้ยแล้วกูไม่ร้องก็เรื่องของกูดิมันก็จริงของเขานะตามจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดคนร้องก็ร้องไปคนไม่ร้องก็เรื่องของเขาคนไม่ยืนก็เรื่องของเขาไม่ต้องไปด่ากันแม่งไม่มีปัญหาเว้ยใช่ปะเออลองคิดดูดีๆแต่มันก็เป็นธรรมชาติของของโลกของสังคมของมนุษย์อะเนาะว่าเฮ้ยมึงไม่ชอบเหมือนกูกูก็จะเฮ้ยว่ามึงไม่ดีซึ่งจริงๆลองคิดกลับกันนะลองคิดถึงตัวเองดูดิอะไรที่เราชอบแล้วคนอื่นไม่ชอบอะแล้วเขาหาว่าเราไม่ดีมึงชอบเปล่ามึงก็ไม่ชอบและคนเราไม่มีใครชอบเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วถูกปะเออบางเรื่องชอบเหมือนกันก็เออออกันไปดีกันไปบางเรื่องไม่ชอบแต่คนนึงชอบจะไปด่าเขาเพื่ออะไรอ่ะอ่ะถามจริงเวลาไปด่าคนที่เขาไม่ชอบเหมือนเราอ่ะมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นปะทำให้เรารวยขึ้นไหมทำให้เราหน้าตาดีขึ้นไหมก็ไม่เลยเนาะเออแล้วบางทีก็สงสัยว่าแค่ไม่คิดเหมือนกันมึงจะไปทะเลาะด่ากันตีกันเพื่ออะไรวะใช่ไหมแล้วประเทศเราแม่งก็ไม่ค่อยเคารพสิทธิส่วนบุคคลกันสักเท่าไหร่นะกฎหมู่มากกว่ากฎหมายเออจริงๆน่าจะออกกฎหมายแรงๆหน่อยเนาะเรื่องเออถ้าเกิดว่าไปลบหลู่กันจะโดนปรับแพงๆเออเงินมันก็หายากอยู่แล้วเนาะมันจะได้กลัวไม่ทำกันแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาในสิ่งที่ไม่ควรมีปัญหานี่คืบคลานมาถึงสถาบันครอบครัวหรือเป็นแฟนกันเลยนะแรกๆตอนที่มึงเป็นแฟนกันอะตอนตอนมึงมาชอบกันอะคือมึงไม่ทำอะไรที่ที่ที่แบบต่างคนต่างรู้สึกว่าอีกฝ่ายจะไม่ชอบไงมึงคีปลุกไงแต่พอมึงคบกันไปนานๆแล้วมึงเริ่มปล่อยความเป็นตัวเองออกมาไอ้เหี้ยอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบเฮ้ยทำไมมึงไม่ชอบเหมือนกูอ่ะทำไมมึงทำในสิ่งที่กูไม่ชอบอ่ะทำไมมึงไม่ทำเหมือนกูเฮ้ย มึงบ้าเปล่า แล้วทำไมมึงไม่ทำเหมือนเขาบ้างอะ เออลองคิดกลับกันดิ แทนที่เออ อะไรที่ไปทำร่วมกัน ชอบเหมือนกันก็ไปทำด้วยกันหรือว่า ไม่ชอบแต่เฉยๆไปได้ไปด้วยกันได้เอาเอาถ้าเป็นแฟนกันก็ไปทำด้วยกันให้มันมีความสุขถ้าไม่ไม่ชอบก็ไปด้วยเฉยๆไปดูแลไปอะไรหรือว่าถ้าไม่ไปก็เออต่างคนต่างไปให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวกันและกันก็น่าจะดีกว่านะเออจะโทรคุยกันบ้างว่าเอ้ยกลับหรือยังหรืออะไรก็แล้วแต่ เชื่อไหมถ้าทำแบบนี้ได้อะ ปัญหาทั้งชีวิตคู่ปัญหาทั้งสังคม การยืนบนโลกปัญหาหลายๆอย่างการด่ากันการพูดจาไม่ดีใส่กันการทะเลาะเบาะแว้งกันแม่งจะน้อยลงมากเลยแทบจะไม่มีเลยนะเว้ย เออบางทีเนี่ยคำพูดคำจาพูดดีๆกันหรือมึงไม่ต้องพูดก็ได้ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ปัญหาก็จบแล้ว จริงๆแม่งไม่ยากเลย มึงยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกแล้วทำให้ทุกอย่างมันยากทำให้ไม่มีปัญหาแล้วมึงก็เรียกร้องหาสันติสุขแล้วมึงก็เรียกร้องหาความสุขในชีวิตคู่ในชีวิตสังคมในโลก เพื่อ เอออะไรที่มันดีต่อสังคมส่วนรวมเราเอ่อเราเคารพสิทธิของคนอื่นด้วยเช่นกันอะไรที่มันเป็นตรงกลางอ่ะที่ส่วนรวมก็ทำแล้วมันดีต่อทุกๆคนเนี่ยเออก็ทำไม่ทิ้งขยะ ไม่พูดจาลบหลู่คนอื่นไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะหรือว่าไม่ไปลุกล้ำพื้นที่คนอื่นไม่ไปรบกวนคนอื่นเขาอันนี้มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามารยาทอ่ะ เข้าใจไหมเออในส่วนที่เป็นสันดานเราเองอ่ะเราก็มาทำในพื้นที่ส่วนตัวเราหรือในกลุ่มเพื่อนที่ชอบเหมือนกัน อย่างนี้มันน่าจะดีกว่าหรือเปล่า เออผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำดีทุกอย่างนะเว้ยก็ผมเข้าใจอะไรหรือว่ารู้ว่าอะไรดีไม่ดีในส่วนรวมหรือส่วนตัวผมก็แบ่งแยกพื้นที่ให้เป็นแล้วก็ทำในจุดที่เหมาะที่ควรให้มันดีขึ้นทุกๆวันให้มันไม่ต้องทุกข์ใจเรา ดีกว่าเปล่าวะ เนอะ คิดเหมือนกันนะ